นี่เขากำลังจะเปิดใหม่ นะครับ บอกว่า มีหลายเมนูให้เลือกดื่ม เอ่อลิฟต์แก้วนะครับ ข้างล่าง มาเดินห้างนะครับ ขึ้นไปชั้น วันนี้วันที่ ยี่สิบสองนะครับกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหรือว่าคศสองพันยี่สิบสี่เดือนตุลาเดี๋ยวที่ บ่าวมา มาทานบ่อยนะครับ เดิน ดูบรรยากาศในห้างว่ามีอะไรบ้าง นี่เขากำลังจะเปิดใหม่นะครับ บอกว่า วันนี้วันที่ ยี่สิบสองนะครับกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหรือว่าคศสองพันยี่สิบสี่เดือนตุลา วันนี้วันที่ ยี่สิบสองนะครับกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหรือว่าคศสองพันยี่สิบสี่เดือนตุลา จุดนั่นแหละที่บ่าวมานั่งทำงานทุกวันนะครับ ดื่มกาแฟ อยู่ร้านนี้ ก็มีลูกหลานทำงานอยู่นะครับ อ่ะขึ้นแล้วเนี่ย อันนั้น จุดนั่นแหละที่บ่าวมานั่งทำงานทุกวันนะครับ ดื่มกาแฟ นี่เขากำลังจะเปิดใหม่นะครับ บอกว่า เดี๋ยวที่ บ่าวมา มาทานบ่อยนะครับ มาทำงานในห้างเกือบทุกวันนะครับ แล้วก็เดิน วันนี้วันที่ ยี่สิบสองนะครับกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหรือว่าคศสองพันยี่สิบสี่เดือนตุลา วันนี้วันที่ ยี่สิบสองนะครับกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหรือว่าคศสองพันยี่สิบสี่เดือนตุลา จุดนั่นแหละที่บ่าวมานั่งทำงานทุกวันนะครับ ดื่มกาแฟ บันไดเลื่อนตรงนี้นะครับ ลานข้างๆห้อง อันนี้ด้านบน เดี๋ยวจะพาขึ้น มีหลายเมนูให้เลือกดื่ม ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับลากูลสวนน้ำ นะครับ นะลากูลสวนน้ำ ร้านข้างๆห้อง อันนี้ด้านบน เดี๋ยวจะพาขึ้น จุดนั่นแหละที่บ่าวมานั่งทำงานทุกวันนะครับ ดื่มกาแฟ นะครับ เครื่องดื่มข้างๆ อยู่ร้านนี้ ก็มีลูกหลานทำงานอยู่นะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยว อยู่ร้านนี้ ก็มีลูกหลานทำงานอยู่นะครับ อยู่ร้านนี้ ก็มีลูกหลานทำงานอยู่นะครับนี่ที่กำลังจะเปิดเร็วๆนี้นะครับห้างเครื่องดื่ม เอ่อลิฟต์แก้วนะครับ ข้างล่าง คนมาเดินห้างนะครับ ขึ้นไปชั้นนะครับลากูลสวนน้ำ นะครับ นะลากูลสวนน้ำ หกนะครับ ชั้นที่บ่าวทำงานอยู่ ลูกหลานรู้จักกัน นะครับอันนี้เป็นลากูหกนะครับ ชั้นที่บ่าวทำงานอยู่ อ่ะขึ้นแล้วเนี่ย อันนั้น วันนี้วันที่ ยี่สิบสองนะครับกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหรือว่าคศสองพันยี่สิบสี่เดือนตุลา เอ่อลิฟต์แก้วนะครับ ข้างล่าง คนมาเดินห้างนะครับ ขึ้นไปชั้นนะครับ เครื่องดื่มข้างๆ เดี๋ยวสั่งกาแฟก่อนเนาะสักแก้ว นี่ที่กำลังจะเปิดเร็วๆนี้นะครับห้างเครื่องดื่ม มีหลายเมนูให้เลือกดื่ม นั่นคือ ลูกหลานทำงานเนี่ยใช่ไหม นั่นคือ ลูกหลานทำงานเนี่ยใช่ไหม เดี๋ยวสั่งกาแฟก่อนเนาะสักแก้ว บันไดเลื่อนตรงนี้นะครับ นี่เขากำลังจะเปิดใหม่นะครับ บอกว่า หกนะครับ ชั้นที่บ่าวทำงานอยู่ ลูกหลานรู้จักกัน นะครับอันนี้เป็นลากูลานข้างๆห้อง อันนี้ด้านบน เดี๋ยวจะพาขึ้น มาทำงานในห้างเกือบทุกวันนะครับ แล้วก็เดินบันไดเลื่อนตรงนี้นะครับ มาทำงานในห้างเกือบทุกวันนะครับ แล้วก็เดิน ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับลากูนสวนน้ำ นะครับ นะลากูนสวนน้ำ มาทำงานในห้างเกือบทุกวันนะครับ แล้วก็เดิน ลิฟต์แก้วนะครับ ข้างล่าง มาเดินห้างนะครับ เป็นไปชั้นเดียวที่ บ่าวมา มาทานบ่อยนะครับ นี่เขากำลังจะเปิดใหม่นะครับ บอกว่า จุดนั่นแหละที่บ่าวมานั่งทำงานทุกวันนะครับ